ประกาศขายไร่ป๋าเทพเนื้อที่ 13 ไร่ เผย เทพโพงาม ตัดสินใจเอง มีความจำเป็น แฟนคลับและลูกค้าต่างเข้ามาสอบถามด้วยความเป็นห่วงจำนวนมาก ในช่วงนี้หลายภาคส่วนโดยเฉพาะในภาคธุรกิจ ต่างได้รับกระทบเป็นวงกว้าง ธุรกิจทั้งเล็กทั้งใหญ่ ต่างต้องเจอมรสุมทางเศรษฐกิจถาโถมเข้าใส่ จนมีบางรายต้องหยุดกิจการและขายกิจการทิ้ง ไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านหรือแม้แต่คนดังในวงการบันเทิง ล่าสุดเพจ Facebook ขนมเปี๊ยะขั้นเทพ ซึ่งเป็นเพจของป๋าเทพโพงาม ตลกอาวุโส สำหรับไลฟ์ขายขนมเปี๊ยะขั้นเทพ ได้โพสต์ภาพที่ทำเอาแฟนๆตลกและลูกค้าที่เคยไปอุดหนุนร้านอาหาร ก็ต่างพากันใจหาย เมื่อได้เห็นโพสต์ประกาศไร่ป๋าเทพ ตั้งอยู่ที่ตำบลเขาขลุง อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี โดยได้โพสต์ภาพไร่ป๋าเทพเนื้อที่ 13 ไร่ พร้อมภาพพื้นที่ของไร่ทั้งหมด และระบุว่าขายไร่ป๋าเทพ 13 ไร่ ที่สวย บรรยากาศร่มรื่น ต้นไม้เยอะที่สุดในแถบนี้ พร้อมสิ่งปลูกสร้าง สนใจติดต่อ inbox ขนมเปี๊ยะขั้นเทพ หรือเบอร์โทรศัพท์ติดต่อ 085-395-4415 หรืออีกเบอร์ 094-416-1555 ก่อนที่จะมีแฟนคลับและลูกค้าต่างเข้ามาสอบถามด้วยความเป็นห่วงจำนวนมาก และถามถึงสาเหตุที่ต้องขายไร่ป๋าเทพ ก่อนที่แอดมินเพจจะมาตอบว่าทางแอดมินยังไม่ทราบข้อมูลเลยค่ะ การตัดสินใจยังขึ้นอยู่กับป๋า แต่เบื้องต้นตอนนี้ประกาศขายที่ไร่ป๋าเทพก่อนค่ะ และพอดีทางป๋าเทพมีความจำเป็นที่ต้องขายค่ะ ย้อนไปเมื่อช่วงต้นเดือนพฤศจิกายน 2565 ป๋าเทพหรือเทพโพงาม ได้ออกมาไลฟ์สดฝากเตือนถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ว่าให้หยุดร่างกฎหมาย อนุญาตชาวต่างชาติซื้อที่ดิน หวั่นอนาคตลูกหลานไร้แผ่นดินอยู่ ขู่รักมานาน เรื่องนี้ถ้าผิดไม่ให้อภัย ซึ่งนักแสดงตลกรุ่นใหญ่ป๋าเทพโพงาม ก็ได้พูดว่าขอฝากไปถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี อยากให้หยุดและทำเป็นโมฆะไว้ก่อน ไม่อยากให้มาเสียตอนหลัง ไหนๆก็รักและสนับสนุนมานานแล้ว มาผิดตรงนี้แหละ เรื่องนี้เป็นเรื่องถ้าทำผิดแล้วให้อภัยยาก ประเด็นนี้ไม่ขอเอาใจช่วย ถึงจะบอกว่ามีกฎหมายกีดกันอย่างดีแล้ว ไม่ต้องกลัว แต่คำพวกนี้ฟังมาจนชินแล้ว หลายยุคหลายสมัยที่พูดแบบนี้ ผ่านไปแล้วก็เอากลับคืนมาไม่ได้ เรื่องที่ดินเป็นของชาติ และเป็นของทุกคน เรื่องแบบนี้ต้องทำประชามติ เพราะเป็นเรื่องใหญ่ ไม่ใช่เรื่องเล่นๆ เราต้องเสียดินแดนโดยไม่ได้ตั้งใจกัน ทีมงานของท่านคิดอะไรแปลกๆ